สองผัวเมีย
ครับ
ได้ของพ่อใหญ่ไปเบียแก่บอเบียแก่ที่เอาไปแต่หน้ามาให้
คำ ครับ
แต่จะเบียแก่แล้วก็มีดหมอบ่ได้มันเหมือด
ครับ
มาไกลไปว่ามันกะ <coughs> คือไป ผัวก็เป็นคู่เมียก็เป็นคู่ อยู่อำนาจเจริญ ไปขอว่าไป มันไม่หยังอ่ะคือการงานรถอยู่งานในหนทางคือมันเดินจึงครึ่งดูหมอว่า
ครับ
เอาเด้อหลวงตาข่อยหาจังไหนผมผิดศาสนาแล้วนี่มันแง่ไปมันคือแมน ใครข้างก็เฮาแล้วว่าสั่ง พอจะอยู่ตัวข้าวนึงจะว่างออก ไป
อ๋อ
หมอก็กลับมาบอกว่าไง
อ๋อ
ตั้งไงลูกเขาก็เห็นตั้งไง อธิษฐานเบี้ยแก้เอาเบี้ยแก้ที่อธิษฐาน ว่าไงเพราะว่า ทางผิดปกติเราได้แลนมาน้ำทางดีๆมันผิดปกติ
อืม
ลูกหลานจะพาลูกหลานไปจังไหนมาจังไหน เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้ละจันเขาว่าเขาเบี้ยแก้
ครับ
แต่หยุดรถข้าวนึงเพราะว่ามันมืดหมดมันไปบ่ได้ <coughs> พอแต่ อธิษฐานเสร็จปั๊บกะเอาเบี้ยแก้ใส่หนังลงไป นั่งข้าวนึงมันเบยเบยเบยออกจังหูว่าหนทางเจ้าของไป
อ๋อ
ถนนใหญ่ๆนั่นดีล่ะ
อ๋อครับ
นั่นแล้วมันจะเป็น
สาธุครับ